บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม พยายามจะตัดใจ ตัดปัญหาให้พ้นไป แต่ก็ทำไม่ได้เลยสักที คิดถึงเขาอยู่เสมอ อยากให้เขาอยู่ตรงนี้ ได้แต่คิดทั้งทั้งที่มันไม่มีทางบอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเรา ไม่เปลี่ยนจากเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแขกรับเชิญของเรานะครับ
ศิลปินคู่นะครับเอ็น
และนี่คือทีมที่สามนะครับ
เจ นะครับ คุณนิวกับคุณจิ๋วนะครับ
นิวกับจิ๋ววิธีดูก็คือจิ๋วตัวเล็ก
ใช่ค่ะโอ้เมื่อกี้ปลิวตกไปเลย
เออน้องพี่เขาตัวเล็กนะจ๊ะหนูอย่าดึงแรงปลิวลงไปเลยนะฮะก็เป็นศิลปินเดอะสตาร์นะครับ แล้วก็ออกอัลบั้มชุดแรกนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ กระแสตอบรับดีไหมจ๊ะ
ก็ อบอุ่นมากๆค่ะเพื่อนๆก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ
ครับ
หวังกับ
อืม
สมกับที่เราสองคนรอคอยมาสองปีนะคะ
โอเค
ใช่แล้วครับดังไม่ดังคุณดูดูได้นะครับ
เลย
น้อง
ฮะร้องได้หมด
ร้องตามได้ทุกเพลงเลยนะครับ